มันได้กันนอกมันจริงติ๊กติ๊กมันนอเจียใจมันเจียนอใจมันแต่มันเตมันจี้มันเอมันเกมันเอมันอมันคาติ๊กติ๊ก เลย ไข่มันตีมันตีฟันได้มันฟันได้จี้เลย มองมองได้กันเลยลักลับปันเป็น ฟันหน่อยนี่หนุ่ย ปักเลย ปัก ปักเลย ปักปู วิววิว ตะก้องเธอเป็นประจำเลยค่ะ เป็นหลักเลย จะยังไงค่ะ ที่มีใจที่มีใจค่ะ น้องก้องเธอค่ะ อืมอะไรอะค่ะ จี้ จี้ จี้จี้ ความรักเธอ จะตายยังไงที่ก็นอนใจ รักแค่พันลายละเคย บัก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  บัก มามามา มา แม่เออคนดี ความรักไม่ตายแล้วครับ ความรักเป็นตัวยังไงที่เข้าใจเยอะกว่า มันน้อยจริงเลยมันกลายจูมันเอจี้เลยมันคนลายรักเลยชีวิตใจ ชาวใจ ทำไมรักจริง อาชีวิตใจก็นอนอาเป็น ไปรักมึงที่เข้าใจ เข้าใจ ที่ วิใจ ที่วิใจก็น้อยที่วิใจ ก็น้อยที่วิใจเป็นบากมั่งเลยมาคลายที่วิใจอาติ๊กติ๊กเลยมันนายรักจริงมันจันเลยคันนักแล้วเลย ไอ้ลูกปาดมั่งเลยมันกลายเป็นประยามป่าชาบ มันไปยามจริง อ่ะ สวัสดีครับ หวังว่าแม่ แม่ป้า คำเลยไอ้พ่อ ความรักเธอจะยังไง ที่ใจกันน้อย ที่ว่าใจเก่าจริง มันยิ่งหนักเลยมันกลายมันที่วิใจ ใจที่กันน้อยปัน มันรักเธอมา
นั่งอะไรกับนี่นั่งอะไร
นั่งกันหน่อยค่ะ
ไม่จ่ายกับนั่งอะไรนั่งนองอะไรกับ
นั่งนอนลงเดียวกับ
ไม่จ่ายกับ น้องกันเจืออะไรกับ
ต้องกำปั้นกับ
กำปั้น
ค่ะ
กำปั้นช่วยได้กับนามสกุลได้กับ
จะกุนตะลุงค่ะ
ไม่จ่ายนามสกุลได้กับช่วยได้
ช่วยอะไรเลย
ช่วยได้
ไม่บอกตามกันติดที่ช่วยอะไรเลย
ช่วยบำรุงกับ
ช่วยบำรุงค่ะ
กับนั่งกำปั้นหน่อยช่วยบำรุง
ค่ะ
ครับ วันนี้มาเล่นเรื่องอะไรกับ
เล่นเรื่องหนังกันหน่อยค่ะ
ชอบนั่งตะลุงไหมครับ
ชอบแล้วเลย จะจับมาเลย ไปยังไม่ดี
พอโตขึ้นน้องปันอยากเป็นอะไรกับ
จะเป็นน้องค่ะ
อยากเป็นนายนางอะกับ
ค่ะ
เป็นตัวอะไรอะกับ หืม
ตัวน้องเขาหน่อย
หืมอยากเป็นนั่งลุงไหมกับ
ตัวเขาหน่อยที่มีใจ
น้องปันใจไม่ไปโรงเรียนนะครับ
ไปเดี๋ยวค่ะ
จบเรียนไหมอะครับ
น้ำยาเลยค่ะ
จบอะไรอะครับ
น้ำยาเต็มแล้วค่ะ
อะไรนะครับ
อาเต็มนี่เลย
จบอะไรนะ
น้ำยาเต็มเลย
จบปริญญาเตง
ตอนนั้นที่เวใจมันรักเธอก็ยังไงชีวิตนิดนิดนิด มันเลยใจที่ ใจเลย กับความสูงก็เลยที่
ตัวนั้นชื่ออะไรอะกับติจากปากอยู่ชื่ออะไรกับ
เดี๋ยวน้องเลยค่ะ
ไหนตัวไหนกับ ชื่อลุงอะไรกับ
ลุงแม่แดง ครับ
อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรกับอีกตัวหนึ่ง
จืดติดตัวนุ่งเลยค่ะ
เดี๋ยวนัวกับชื่ออะไร
จูจะเมืองค่ะ
จะเมืองนัวกับ
จูจะเมืองค่ะ
อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรกับ
ไปจือบ้านเจนี่ค่ะ
อ๋อกับแล้วตัวนี้อะกับชื่ออะไรกับตัวนี้นี่นี่นี่
จูจี้ค่ะ
เดี๋ยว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 โอ้ตัวนี้ชื่ออะไรอะกับ
จูที่ขับง่ายค่ะ
อ๋อแล้ว ก้นก้นก้น คนนี้อะกับชื่ออะไรกับ
เปียกกับคนนี้จือยาก
อ๋อ คนนี้ชื่ออะไรกับ
จือยากกับ
อ๋อ รู้จักหมดเลยใช่ไหมครับ
นี่กัน
คนนี้แล้วล่ะครับ
จือ
คนนู้นนู้นนู้นคนนู้น คนนี้ชื่ออะไรครับ คนนี้ คนนี้ชื่ออะไรครับ
ไอ้แก มันไม่ปูนอันนั้นไอ้ไอ้ปังจะมามันไอ้เปียกไอ้ตอกไอ้ มัน อันนี้
นี่ชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไร
มาปอน
ชื่ออะไรครับ
เรื่องมากิน
ใคร
ตามะอยาก
อ๋อ
จี
ไปก่อนนะครับ
อันดา
ไปก่อนนะครับ
ไปไหนกัน
ไม่ครับ เข้าในบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดีครับเลย
สวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย